ล่ะ นั่นแหละคำว่าเห็นความเกิดดับเห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นแหละคำว่าจิตตสังขารมันปรุงมันแต่งเป็นไปของมันมันเป็นเอาเองโดย โดยเฮาก็บ่เข้าใจว่ามันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้เห็นบ่ แท้จริงน่ะจิตในจิตมันก็คิดขึ้นมาเองบ่ต่างจากฝัน มีผู้ใดกำหนดว่าฝันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ได้อยู่บ่ บ่ได้ นั่นแหละให้เฮาให้รู้ซื่อๆบัดนี้เด้อ รู้ซื่อๆรู้โดยบ่ได้ยึด แค่รู้
เป็นแสงแบบมามันหลอกเฮาเพิ่นว่า
มันก็หลอกหลอกพวกเจ้าหลอกพวกเจ้าเองให้พวกเจ้าลบเองก็มี เห็นบ่ซั่น ลบเองก็มีมัน เป็นเครื่อง ทดสอบหรือลังเฮาบ่ให้เฮาเข้าไปถึงความสงบอันสูงสุด เห็นบ่ พวกเจ้า ตัวนี้แหละสิเป็นตัวทดสอบเฮาเอง เออมันมันสิบ่เข้าถึงตัวที่ว่าสงบนิ่งปราศจากความคิดมันถ้าได้เข้าถึงตัว สงบโดยสมมุติอันหนึ่งคือสงบแบบบ่คิดสงบแบบ ดับปึ๊ดแต่ว่าว่างซื่อๆสว่างอยู่ซื่อๆ อันนั้นก็ยังบ่ทันได้ถึงอีกเด้อ เอาเอาไปทีละลำดับก่อน อย่าสนใจอาการความรู้สึกที่มันเป็นเด้อ จะอยู่กับลมให้มากเกิดหยังขึ้นก็สร้างอยู่กับลมเกิดหยังขึ้นก็สร้างอยู่กับลม แม่นร่างกายพวกเจ้าสิโยกสิสั่น เออสิแสงเป็นม้วนๆขาวๆดอก แม่นบ่ล่ะ ขาวๆคนว่าเป็นนวลคือ หลอดไฟหังบ่แสหังบ่เหลี่ยมตา
มันเป็นแสงเขียวๆแสงขาวๆ
เออนั่นแหละ
แสงเขียว เกี่ยวกัน
เออ
มันก็มาอีกมันก็เป็นขาว
แสงเขียวแสงแดงลางเทื่อก็แดง
อืมอืม
ๆมันก็เป็นดำๆลางเที่ย
เป็นทุกสีนั่นแหละเด้อแต่ว่าให้เฮาเห็นซื่อๆรู้ซื่อๆอ่าสิ่งเหล่านี้บ่มีไผเห็นนำเฮาล้วนแล้วแต่เป็นจิต จิตในจิตความคิดในความคิดที่มันปรุงขึ้นมาเองมันสิเฮ็ดให้เฮาออกจากคำว่าสติสติเฮาต้องจับอยู่กับลมหายใจเด้อ เนี่ยมีวิธีแก้วิธีเดียวนอกนั้นมันสิเป็นสีใดมาก็สร้างเห็นซื่อๆรู้ซื่อๆ เสียงก็มีบัดนี้สำหรับผู้ที่มีเสียงเด้อ เสียงหยังก็สร้างอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจอย่าไปถามอย่าไปตอบ อย่าไปค้นหาคำตอบของมันให้เฮา เห็นซื่อๆได้ยินซื่อๆรู้สึกทางกายซื่อๆใจของเฮาอย่าไปคิดอย่าไปนึกหาเหตุผลหยังกับมันอยู่แค่กับลมเท่านั้น ตัวเห็นก็คือกัน เห็นนะพวกเจ้าก็เห็นแต่พวกเจ้าเด้อผู้เห็นนี่เด้อ คือกันเบิดเห็นแบบใดก็สร้างเห็นเป็นเรื่องเล่าเรื่องขึ้นมาก็ตาม เออคือฝันนั่นแหละ บ่ต่างจากฝันเด้ เอออันนี้ จิตสงบรวมลงในขั้นอุปจารสมาธิ พวกเจ้าเป็นอุปจารสมาธิแล้ว แต่ว่าพวกเจ้านั่นสิไปคิดนำสิ่งที่อุบัติขึ้นมา คือภาพนั่นแหละภาพแน่เสียงแน่คุยกันดังนั้นดังสี่แน่เออพวกเจ้าคือเป็นแนวนี้เนาะนี่ออกซ้ำ แม่นบ่ล่ะ จังซั่นแหละพวกเจ้าต้อง เห็นก็สักแต่ว่าซื่อๆเห็นไปได้ยินไปรู้สึกไป นิ่งอยู่ในเฉพาะลมหายใจอย่างเดียวมันสิลึกกว่านั้นอีกเด้อถ้าพวกเจ้าผ่านจุดนี้ไปเพิ่มพุ่นเข้าพุ่นบาด เงียบปึ๊บตัดขาดออกจากโลกบ่มีหยังมีแต่ความว่าง ว่าง ว่างแจ้งๆจาก <laughs> เออบ่บ่คิดหยังได้ตอนแล้วก็ความรู้สึกทางร่างกาย ประสาทสัมผัสทางร่างกายดับเบิด บ่รู้จักหยัง แต่ก็ฝึกไปหันซะก่อน บ่บ่ทันได้ถึงขั้นว่า หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว เรียกว่าว่างจากสิ่งที่มีอยู่บ่ทันได้ถึงขั้นนั้นพวกเจ้ายังบ่ทันได้ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ เออพวกเจ้ายัง ยังไปงงนำเอาคือเป็นเย็นๆเห็นบ่ คือเป็นแสงขาวแสงเขียวแสงแหล่แสงแดงสีดำมืดแจ้ง สับไปสับมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่เนาะ อยู่กับลมหายใจ อย่างเดียว นี่แหละแก้แก้แบบนี้เด้อ แก้โดยบ่ต้องแก้ไหมแก้แบบอยู่ลมหายใจไหม จะไปคิดหาเหตุผลมันเด้อเป็นหยังก็ตาม นี่คือเขาเรียกว่าสภาวะหรือว่าอาการในขณะที่จิตสงบ เด้อ ที่เขาว่าสภาวะธรรม จังซี่นะที่เขาบอกกันเป็นเรื่องเป็นเล่าเรื่องนึง อาการหรือความรู้สึกในขณะที่เฮา อยู่ในความสงบแล้วเพราะว่าเฮาคิด เริ่มมันสิเกิดความรู้สึกสองอย่างบัดนี้ พอใจก็มีบ่พอใจก็ย้านนั่นเองออกซ้ำแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
บัดนี้อันนิมิตต่างๆสิเห็นเป็นเรื่องเป็นราวผู้นั้นเป็นจังซั่นผู้นี้เป็นจังซี่เป็นคือฝันเด้อ บ่เป็นจริงเด้อให้แค่ฮู้ว่ามันเป็นแบบทิ่มโลด ตะกี้พวกเจ้าก็นอนหลับฝันเนาะ บัดนี้สมมุติว่าฝันว่าแขวร้อนจังซั่นจังซี่ ว่าเป็นเคราะห์เนาะ แล้วก็พาไปสะเดาะเคราะห์ ซึ่งความจริงมันบ่แม่นเด้นั่นน่ะคิดเอาเองย้านเอาเองปรุงแต่งไปเอาเอง อันนี้ก็คือกันบ่ต่างจากฝันเด้อ อันเดียวกันกับฝันแต่ว่าฝันทั้งๆที่ตื่นอยู่ฝันทั้งๆที่รู้อยู่เด้อฝันทั้งๆที่บ่แม่นนอนหลับแบบแบบนั้นน่ะนะ แยกแยะออกหรือยังบัดคือพวกเจ้านั่งเห็นแสงนั่นแหละ ก็บ่ต่างจากฝันดอกแต่ว่านั่งมีสติอยู่บ่คือบ่คือนอนหลับฝัน นอนหลับฝันนี่หูเมื่อขึ้นมาจังเว้าได้เห็นบ่ นิมิตแนวนี้ก็คือกัน ก็บ่ให้ความสำคัญหยังจักอย่าง เด้อ ลมอย่างเดียวลมอย่างเดียวแล้วก็ออกมาแล้วก็ว่าต้องเอามาเว้าเป็นจริงเป็นจังวิตกกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้เด้อ เออมื้อนี้พวกพวกเห็นเห็นแล้วนะ ก็ส่ำนั้นแหละเห็นก็เลย คือหลอดไฟนี่แหละแต่จะไปคิดถึงมันหลอดไฟถิ่มเลยอยู่กับลมอย่างเดียวเด้อ
แต่ว่ามันอันนี้เด้ออาจารย์
เออ
คันเห็นแสงนี่มันก็ม่วนจังหนึ่งเด้อบาดแต่บ่เห็นนี่ก็ คิดฮอดเพิ่นซั่นเด้
ว่า กูบ่สงบก็ว่าเด้
ครับถ้าเห็นแสงนี่มันก็รู้สึกดีนะอาจารย์
บ่สงบ เออบ่เป็นคือเก่านั่นแหละก็เอิ้นว่าติด มันเขาเอิ้นว่าติดสงบหรือว่าติดอาการปีติอันใดอันหนึ่งแค่นั้นเองบัดนี้มือใหม่มันมาบ่เป็นมันเลยบ่ติดมันมันเลยบ่พอใจบ่แม่นบ่ติดมันเลยบ่พอใจ นี่สองอย่างคู่กันเห็นบ่ล่ะ มื้อนี้นั่งสงบ ติดอยากสงบอีก มื้ออื่นมานั่งมาเฮ็ดจังได๋กูสิได้คือมื้อนั้นน้อเด้ว่าจัง เออบัดนี้มันเลยบ่ได้จักว่า ว่าพวกเจ้าไปคาดคะเนหวังเอาไว้ นี่แหละความหวังความอยาก เป็นตัวขวางบ่ให้มันไป ถึงความสงบแล้วก็เป็นตัวขวางบ่ให้ยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกมันสิบ่ไป เฮาสิบ่เป็นเอาเองแบบนั้นเพราะว่าเฮา เจ้าของหมู่บ้านมาตั้งไว้แล้วเห็นบ่ล่ะ เออ พวกเจ้าอย่าอยากสงบ บ่อยากบ่ต้องอยากสงบบ่ต้องไปตั้งความสงบไว้เห็นก็คือกันบ่ต้องไปความเห็นไว้ อย่าไปตั้งว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ไว้ ทุกครั้งที่ปฏิบัติให้คือว่าเฮานับหนึ่งใหม่เบิดเลย เฮ็ดคือคนบ่ฮู้จักหยังนี่เด้อเฮ็ดคือคนเริ่มใหม่ตลอดเลยเด้อเวลาปั๊บเข้ามานี่เฮ็ดคือเริ่มใหม่ เออแม่นสิบปียี่สิบปีก็สร้างพวกเจ้าไปคิดถึงพุ่นพวกเจ้าก็บ่สงบคือเก่าเพราะพวกเจ้าอยู่ในอดีต แม่นบ่ล่ะ เมื่อวานนี่โอ้ยแสงนวลจังซั่นจังซี่เด้ เออเอาไปเว้ากันอยู่หั่นแหละบัดนี้ อ้างกัน <laughs> นั่นแหละเอาไปเว้ากันอยู่หั่นแบบนั้นแบบนี้สู้โอ้ยก็ว่าเด้ บัดว่านั่งมือใหม่มาบ่ได้เด้บัดนี้ คือเป็นแนวนี้เด้แล้วนั่งคิดอยู่บัดนี้ <laughs> กูคือว่าเป็นแบบมื้อวานน้ออันนั้นน้อนี่น้อเด้อ การเห็นทั้งเบิด เห็นในขณะนั้น แต่ว่าอย่าไปใส่ความหมายมันอย่าไปอยากรู้ว่าคือหยัง
ปล่อยไปเลยที่บ่ต้องคิด
แม่นนั่นแหละปล่อยไปเลยบ่ต้องคิด ตอนพวกเจ้า ขี่รถมาพวกเจ้าเห็นเสาไฟนำทางบ่ พวกเจ้าก็บ่จ่อบ่คิดกับเสาไฟจักต้นเลยแม่นบ่ นั่นแหละอันข้างในเห็นก็คือกันบ่ต้องไปจ่อต้องไปคิด หาความหมายหยังกับมันเด้อนี่คือเปรียบเทียบ คือพวกเจ้าอัน พวกเจ้าเฮ็ดเวลาย่างย่างไปธรรมดาธรรมดานี่ พวกเจ้าจับจุดนั้นโล่มได้หรือยัง นิ่มๆนุ่งๆนึบๆน่ะเป็นได้หรือยัง บ่ทันเป็นเจ้าคนเด้นี่
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่บ่
เป็นอยู่ครับ
เออพวกนี้เด้ซั่น เป็นตะบัดนั่ง ให้มันเป็นได้ทุกท่าแหม
โอ้
โอ้ยนั่งโดนแขนก็เป็น
มันมันถิ่มความคิดนิดหน่อยมันก็เป็นดอกเดี๋ยวพวกเจ้านั่งคิดเอามันเลยบ่เป็นเด้ส่วนมากอะนะเป็นนั่งคิดอยากให้มันเป็นนั่งคิดอยากให้มันได้ความรู้สึกนึบๆๆอยู่หน้าผากนั่นเห็นบ่ล่ะ มันบ่เป็นเด้นั่นน่ะ เดินไปเดินมาโอ้ย มันขันเสือกเป็นซับนี่แหละบ่อยากจังเป็นเด้พวกนี้
โอ้
เด้อ มันต้องว่างอีหลีเด้มันจังเป็น
โอ้
แล้วนั่นบัดนี้เฮาเห็นหยังก็สร้างโดยภายในภายในนั่นน่ะที่เฮาเห็นหลับตาเห็นหยังก็ตาม ให้คือให้คิดซะว่าคือคือเฮาเห็นเสาไฟ เฮาบ่ได้ให้ค่ามันเด้เฮาก็เห็นอยู่อยู่อะหยะนั่นแต่เฮาบ่ไปจ่อมันโอ้ยน่าเฮ็ดดีกว่านี้แน่เนาะเฮาก็บ่ว่าเข้าใจบ่ล่ะเสาไฟก็เป็นจังซั่น เออบัดนี้เฮาเห็นนี่ก็เห็นซื่อๆเดี๋ยวมันสิเปลี่ยนไปเรื่อยดอก เดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็ขาวเดี๋ยวก็ใสเดี๋ยวก็เหลื่อมๆบอกสีก็บ่ได้เห็นบ่ ยุบยับยุบยับนั่นแหม ไม่ใช่อันนั้นน่ะยุบยับยุบยับนั่นน่ะ บอกสีก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นเจ้าค่ะ
จังซั่นแหละ ก็ให้เห็นอยู่ซื่อๆบ่ต้องไปใส่ใจมัน แล้วบัดนี้ถ้าเฮา ผ่านคำว่า อุปจาระหรือสิ่งที่มันอุบัติขึ้นมาระหว่างท่ามกลาง ที่เฮากับเฮากำลังสงบอยู่เนี่ย บัดนี้สงบเนี่ยมันสิคอยไหลลึกเข้าไหลลึกเข้ามันสิเป็นเอาเองเด้อ จุดสำคัญเลยคือลมเท่านั้นเด้อ แล้วมันสิเป็นเอาเองดอกคำว่าไหลลึกไหลลึก ฮึบดับ บ่มีร่างกายบ่มีโลกบ่มีหยังแต่ว่าอยู่กับความสว่างไอ้อยู่ความว่างสว่างอยู่ซื่อๆ เออมันเบิดกำลังมันจะออกมาเองอันนี้บังคับบ่ได้ เออมันสิเป็นเอาเอง ขณะถึงจุดนั้นยังเป็นแค่ว่าความสงบอันเป็นสมมุติหนึ่งได้นั่นน่ะ แล้วคนไปติดในความสงบ แบบสงบแบบบ่คิดหยังบ่เห็นหยังบ่รู้หยังมันยังท่านในแม่นสงบแบบแท้จริงสงบนั่นเป็นสงบมีตัวตนเด้อแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าเฮาตายในสงบนั่นก็เป็นพรหม พรหมบักสูงใหญ่เลยล่ะอันนี้ เออเฮ็ดไปเถอะเป็นพรหม มันสิอยู่กับจิตหนึ่ง เออ มันสิมีแต่ว่ารู้ว่าว่างรู้ว่าสว่างรู้ว่าจังซี่ซื่อๆออกมาแล้วจังจังเอาจังหาคำมาเว้าเทียบได้อันนี้ จังหาคำมาเว้าว่าอู้จังซั่นอู้จังซี่เด้ตอนมันอยู่นั่นมันบ่รู้เรื่องดอก ออกมาแล้วปุ๊บจังจังเอามาเว้าคือเฮาฝันแหละจักว่าล่ะ เออตอนเฮานอนอยู่นั่นเฮาบ่นั่นดอกบัดตื่นมาแล้วได้จังเว้าฝันก็ดีเห็นบ่ ตอนเฮาลุกมาแล้วเฮาจังมาเว้าหาความหมายแล้วก็ปรุงแต่งต่อความฝันพร้อม แม่นบ่ หรือว่าจังซั่นนอนเดาไปเอาอีกมันบ่ธรรมดาเด้ แล้วพวกเจ้าอยู่กับลมให้มากที่สุดซะก่อน จังน้อยๆตายในลมมันก็บ่มาเกิดหรอก เด้อ ก็พวกเจ้าฟังธรรมะอยู่นี่ฟังก็อธิบายอยู่เรื่อยๆอยู่ เข้าใจอยู่ว่าพวกพาพวกเจ้าพากันฟังธรรมแต่ละมื้อนั่น เออแต่ว่าเข้าใจก็ไปตายซะ
แม่นอยู่ดอก
เออ อธิบายปานนี้แจ้งปานนี้แล้ว
อธิบายหลายเที่ยแล้วฮู้อยู่เจ้าค่ะ
เออ อย่าอย่าอยู่เพราะมันสิบาปหลาย
แม่น
<laughs> มันสิเพิ่มขึ้นมือหนึ่งมือหนึ่งจักคิดเรื่องไหนเนาะ
เอาไป
ลมเป็นหลักเกิดหยังขึ้น กูสิรู้อยู่กับลมอย่างเดียวรู้สึกตัวอยู่กับลมอย่างเดียวเด้อนี่คือหลักไงมันเลย ลมอย่างเดียว พวกเจ้าฟังมาหลายครั้งแล้ว มันฮอดเลยนิพพานพุ่นล่ะฟังมานี่เนาะ
ค่ะ จำบ่อยู่เจ้าค่ะ
แต่ผู้ใดว่าท่านได้ฝึกเป็นบัดนี้มีแต่คนบ่ทันเป็น
เป็น
ฝึกย่างให้มันเป็นแน่เด้อบ่แม่นว่าสิมาเอาแต่นั่งหลับตาเด้นั่งมืนตาเขาก็ให้เฮ็ด สลับกัน ถ้าเฮาหลับตาเฮาเคร่งเครียดหลายมันสิเกิดความอึดอัดหายใจบ่เข้า ปวดกะงอนปวดหัว ตึบๆอยู่หัวนี่ปวดกะงอนเดี๋ยวสิเป็นคือจังมีหยังยู่ลงไปนี่ เป็นงกงกลงไป เมื่อตาสลับกันแต่มันนั่งก็ดีนั่งก็จะนั่งท่าเดียวหลาย นั่งเก้าอี้มันก็เฮ็ดโลดนั่งเหยียดซ้อยมันก็เฮ็ดนั่งคดสมองสมาธินั่งพับเพียบ ได้ทั้งนั้นเด้อ สลับกันทั้งมื่นตาและหลับตา มื่นตานี่เล็กมันสินิ่งกว่า มันเห็นอยู่แต่ว่าบ่คิดแต่กับสิ่งที่เห็นมันได้ยินอยู่แต่ว่าบ่คิดกับสิ่งที่ได้ยินนี่แหม บัดนี้พวกเจ้าไปหลับตาไปเห็นบุบๆมันเห็นอยู่แต่ว่ากูบ่คิดกับสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็เทียบนอกเทียบในตัวบัด เข้าใจว่าล่ะบัดนี้ เออมันจะคอยไหลลึกเข้าไปเองอันนั้นซึ่งคือคือผลของมันต้องเป็นเองเฮามีหน้าที่อยู่กับลมเท่าเท่านั้นเด้อ มีหน้าที่เดียวคืออยู่ในลม เกิดหยังขึ้นอยู่กับลมเกิดหยังขึ้นอยู่กับลมเนี่ยก็ย้ำย้ำ นะ เออ
ยัง
แล้วคนเฮาบัดสิตายมันมีโอกาสได้ป่วยตายมันดีเด้ มันสิได้อยู่กับลม แต่ตายกระทันหันรถชนปัวฟ้าผ่าเปรี้ยงนี่ แต่ว่าถ้าทรงฌานไว้มือหนึ่งมือหนึ่งมันก็บ่ตกต่ำดอก บ่ตกต่ำไปเป็นพรหมคือเก่า เออมันเป็นแนวใดเออมันมีผู้สะกิดดอกตอนพวกจิตพวกจะออกจากร่างกำลังสิเคลื่อนที่ไปเนี่ยปุ๊บถึงองค์ฌานแม่ปั๊บไปเลย เสี้ยวเดียวเท่านั้น นั่นแหละ ตนแรกเป็นที่พึ่งของตนกับพึ่งลมหายใจเจ้าของเด้อ บ่มีผู้ใดคุ้มครองเฮาได้นอกจากตัวเฮาเองดอก เด้อข้อยก็บ่คุ้มครองไผเด้ถ้าตกนรกข้อยมีแต่สิเอาอีปีกไปสับหัวต่อเท่าเด้อ
สอนหนูเลย
แต่ว่าข้อยไปบ่ได้บ่
บ่จำก็ตายคืออันพระอาจารย์ สอนก็ดอกไปแน่
จังซั่นแหล้ว
บ่จำก็ไปตายจันเวียน ป่านนี้
ปานนั้นตัวแต่พอรู้ว่าฮู้จักหลายก็ไปตายซะจังบ่บาปเพิ่ม
สอนยากเด้
อืม ง่ายคักก็เด้นี่ แต่ก็ใส่ภาษาง่ายๆพร้อม แต่ก็ทำความรู้สึกถึงได้สู่คนพร้อม
ฟังธรรมมาก็มีพระอาจารย์นี่แหละแจ้งกว่าหมู่เนาะ
แจ้งตัวตอนนี้ก็ไฟก็เปิดทั้ง
มาแล้วเดี๋ยวมันมา
ตอนกลางเว้นพร้อม
แจ้งแล้วได้บ้านนี้
ฟังผู้อื่นเพิ่นยังเว้าเป็นบาลีนำนำอันนี้นำ อันนี้เราเข้าใจง่ายอีหลี
เข้าใจง่าย
จ้า
เข้าใจง่ายอยู่นั่นแหละหังเฮ็ดง่ายบ่
ก็เฮ็ดอยู่
โอ้เฮ็ดก็ยากอยู่แล้วค่ะ
ก็เฮ็ดอยู่เจ้าค่ะ
จ้าแต่ว่าก็
เฮ็ดบ่ได้เศร้าหรอกหันใจพุทโธ
เออเอาอาการปิติมา มาเป็นเครื่องยืนยันตัวเองว่าเป็นผู้ทรงฌานนี่ละเอิ้น ตัวนี้สิเป็นตัวยืนยันว่าผู้ทรงฌานเป็นจังซี่คือเอาอาการปิติ ที่เฮาว่าเนิบๆนิ่มๆนวลๆนั่นน่ะหรือบางทีก็ขนลุกงุบงาบงาบไม่โตนั่นแหละ มันเอิ้นหลายๆชื่อก็เอิ้นบาลีนะก็บอกคำเดียวนี่โลดว่าปิติโลด เป็นอาการเป็นความรู้สึกนะความรู้สึกนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในฌานเจริญฌานเด้อ บ่ต้องห่วงดอกเฮ็ดไปโลด บ่ต้องห่วงอย่างอื่นห่วงลมอย่างเดียวพอ อย่างอื่นๆมันสิเป็นเอาเองมันสิมันสิเคลื่อนลำดับตะกี้ ตั้งแต่กี้พวกเฮายังบ่ฮู้จักตัว ว่าจังใดหนอพุทโธจังใดหนอกำหนดหยังหนอเนาะ บัดนี้ฮู้จักวิธีกำหนดแล้วนะกำหนดหยังกำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออก เออต่อไปอาการนี้สิเกิดขึ้นเองเด้อนั่นแม่นบ่ล่ะเนี่ยก็เริ่มฮู้ขึ้นมาเรื่อยแม่นบ่ล่ะ อืม บัดนี้ก็อยู่กับลมเด้อมันสิเกิดหลายกว่านั้นแน่ จะไปคิดให้มันเกิด แม้แต่ความสงบก็บ่ต้องอยาก เออในขณะที่เฮาอยู่ในลมมันก็สงบพอแห้งแล้วเด้ แม่นบ่ ว่าไงไปหาจมกับลูกกับหลาน <laughs> เขาหาให้กินอยู่ดอก
เศร้าแล้วเจ้าค่ะ
เศร้าละติ
มีผู้สอนว่ะ ตะกี้มืดอยู่เจ้าค่ะ ตะกี้มืดอยู่มันแจ้งสว่าง
อืม ตะกี้ก็ว่าอันไปจำศีลก็ไปตะวันพระเนาะ เออมันจักมือเองในสามเดือน สิบสองมื้อนึงเด้พวกเจ้า แต่ว่าขนาดนั้นจักได้ศีลเต็มหรือบ่เต็มบ่รู้เนาะ เออไปฮอดไปเห็นมดแดงเจาะปิ้งกบ เคาะปัวปัวเลยเฮ้ยกระดอแท้ตีนถูอยู่ว่าซั่น แม่นบ่ล่ะ
เศร้าแล้ว
กินของกูเขาว่าเด้ ว่าเจ้าของกินเขานั่นเขาบ่ว่าบัดเขาขอกินน้ำแหน่จักหน่อยก็บ่ได้เนาะ หวยมดแดงน้ำมันหนึ่งเข้าอันนี้น้ำร้อนปงมาปุ๊บก็ไปลวกมัน เดี๋ยวเคยเห็นบ่
เฮ้ย
ไปได้จำศีลเขาว่าเด้
เอ้ยก็เศร้าเลย
แล้วก็ให้เด็กน้อยพร้อมเธอเบาๆนะกูสวดมนต์บาดสแต็กหัวสูเขาว่าเด้ มันกำลังกินเจ้าของอยู่บ่รู้ แต่ผู้ว่าท่านเป็นฝึกกับยายน้อยเด้อ
จ้า
ซ้ำอีกกับยายน้อยนั่นแหละ ก็ทีนี้แล้ว เบิดแล้วบ่หมาก กินอีกแต่ว่ากินกาแฟกินแต่หมาก มันเถียงกันไม่มา กินเลยบอกคือเปลืองคักแต่ว่า มันก็ยำอยู่นี่ล่ะ คุณยายน้อยเด้อบาทนี่เด้อ ไปละ ก็สิเอาใส่ใส่ในนี่ ครับกล้องเข่าว่ามันกล้องออกก็